ฉันได้ยินมาว่าโรงแรมแกรนด์วิกตอเรียถูกทิ้งร้างมานาน ว่ากันว่ามีผีสิง ฉันไม่เชื่อหรอก แต่เพื่อนฉันอยากลองของ เราเลยขับรถไปที่นั่น คืนนั้นฝนตกหนัก บรรยากาศโคตรวังเวง แกแน่ใจนะจะว่าจะเข้าไป ฉันถาม แน่นอนไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลย เพื่อนตอบอย่างมั่นใจ พอเข้าไปข้างในทุกอย่างปกคลุมไปด้วยฝุ่น และมีกลิ่นอับชื้น ฉันรู้สึกขนลุกแปลกๆ เราเดินสำรวจห้องต่างๆ บันไดผุพัง เสียงดังเอียดอาร์ตน่ากลัว เฮ้ย นั่นเสียงอะไร เพื่อนถามด้วยเสียงสั่นเครือ เราเงี่ยหูฟัง เสียงเหมือนคนลากอะไรบางอย่างบนพื้น เราค่อยๆเดินตามเสียงไป จนกระทั่ง พบกับห้องลับ ในห้องนั้นมีแผนที่เก่าแก่และสมุดบันทึก เราเปิดอ่านดู พบว่าโรงแรมนี้ไม่ได้ถูกทิ้งร้างเพราะผีสิง แต่เพราะมีคนซ่อนสมบัติไว้ นี่มันแผนที่ขุมทรัพย์ ฉันอุทาน เราตัดสินใจตามรอยแผนที่และพบทางลับใต้ดิน ในนั้นมีหีบสมบัติจริง ๆ เต็มไปด้วยทองคำและอัญมณี โรงแรมร้างแห่งนี้ไม่ได้มีแค่ผีสิง แต่มันซ่อนขุมทรัพย์ที่รอการค้นพบ การผจญภัยครั้งนี้สอนให้รู้ว่าบางครั้งสิ่งที่เราเห็นอาจไม่ใช่ทั้งหมดที่มันเป็น